รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราทุกคนล้วนมีความเป็นนักปรุงอยู่ในตัวครับ ปรุงเพื่อสุขภาพ ปรุงเพื่อความสุข ปรุงให้อร่อยสุดๆไปเลยครับ
การทำอาหารที่สร้างสรรค์สามารถช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้เหมือนกัน
มาเข้าครัวกันเถอะครับ
พลพรรค พลพรรคนักปรุง พลัส
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุง พลัส ครับ มาทำเมนูข้าวกันดีกว่านะครับ ข้าวสูตรนี้มากับน่องสะโพกไก่ชิ้นใหญ่เลยครับ ซึ่งโดดเด่นด้วยรสชาติของปาปริก้า ส่วนตัวข้าวเนี่ยครับก็มีกลิ่นอายของซอสบาร์บีคิวเล็กน้อย ต้องบอกว่าเข้ากันได้ดีทีเดียวครับ เราจะหมักไก่ของเราเนี่ยกับเครื่องเทศหมักไม่ต้องนานครับประมาณสักสิบนาทีก็ได้แล้วครับ Spanish Paprika นะครับจะเป็นปาปริก้าที่เขานิยมใช้ในการทำอาหารสเปนนะครับจะมีรสชาติหวานอ่อนๆแล้วก็สีสวยมากทีเดียวครับนอกจากนั้นก็จะมีพริกไทยนะครับคนใช้เป็นพริกไทยดำซึ่งวันนี้ใช้เป็นแบบซองเช่นเดียวกับปาปริก้าเลยครับซองแบบนี้ใช้สะดวกเพราะว่าอะไรครับเขาตวงมาเลยสามกรัมเราจะได้กลิ่นหอมที่มันสดมากของเครื่องเทศทุกครั้งเพราะว่าเราเปิดแล้วใช้ให้หมดเลยครับเดี๋ยวเราจะเอาส่วนประกอบทั้งหมดผสมให้เข้ากันก่อนครับเกลือเล็กน้อยนะครับโรยลงบนชิ้นไก่ของเราให้ทั่วดีครับลูบให้ติดทั่วชิ้นไก่ พอเบคอนได้สีนะครับตามที่เราอยากได้ตักออกมาพักครับผม เราใส่ไก่ที่เราเคล้ากับเครื่องเทศครับเอาด้านหนังลงก่อนนะครับ สีสวยแล้วเรากลับด้านครับผมพอไก่ของเราสีสวยทั้งสองด้านแล้วนะครับตักออกมาพักก่อนครับใส่หอมใหญ่ครับใส่เซเลอรี่และกระเทียมครับผัดส่วนประกอบนะครับกับตัวเครื่องเทศในกระทะนะครับ นำไก่กลับลงไปครับ ในภาชนะที่เราใช้หมักไก่นะครับใส่น้ำสต๊อกลงไปครับเพื่อล้างถาดเล็กน้อยนะครับให้เครื่องเทศที่ติดๆอยู่หลุดออกนะครับใส่ตามลงไปครับเดี๋ยวเราจะนำเข้าไปอบต่อนะครับเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีครับ ไก่เรียบร้อยแล้วครับ น้ำมันเล็กน้อยนะฮะ ราดไปด้านบน นำไก่ออกมาพักนะครับ สำหรับน้ำที่เราเหลือในกระทะเนี่ยนะครับน้ำตรงนี้รสชาติกลมกล่อมมากพลจะใช้เป็นซอสทำข้าวผัดนะครับซึ่งเราจะปรุงเพิ่มเติมเล็กน้อยด้วยซอสบาร์บีคิวของ McCormick ครับเขาจะมีทั้งหมด สาม รสชาติด้วยกันนะครับโดยที่พลใช้ตัวนี้เป็น chili and pepper ซอสบาร์บีคิวตัวนี้นะครับใช้เป็นซอสใช้เป็น marinade ใช้เป็น dipping ได้หมดเลยนะครับสะดวกมากแล้วก็รสชาติกลมกล่อมอันนี้เป็นพาสเล่แห้งของ McCormick นะครับจะสังเกตว่าสีของเขาเนี่ยเขียวมากทีเดียวครับเรียกว่าเวลาที่เขาอบแห้งเนี่ยเขาอบด้วยอุณหภูมิต่ำนะครับเคี่ยวซอสของเราให้แห้งลงเล็กน้อยนะครับใส่ข้าวสวยตามลงไปครับเคล้าให้เข้ากัน ใส่ผักสามสีลงไปครับ ฉีกเบคอนที่เราพักไว้เป็นชิ้นเล็กๆครับ เคียงด้วยไก่ปาปริก้าของเรานะครับก็เรียกว่าเป็นมื้อหลักที่อิ่มท้องอย่างแน่นอนนะครับมาพร้อมกับกลิ่นหอมของเครื่องเทศที่หลากหลายลองทำกันดูนะครับ ขอเอาใจคนที่ชอบทานแซลมอนนะครับไม่ว่าในรูปแบบซาชิมิหรือในรูปแบบสุกนะครับเพราะว่าสูตรนี้จะมากึ่งสุกกึ่งดิบครับเราจะทำแซลมอนซาชิมิทอดรับประทานกับซอสทาท่าวาซาบิครับ ในการทอดแซลมอนซาชิมิเราจะใช้ความร้อนค่อนข้างสูงครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้เกล็ดขนมปังเนี่ยมีสีเหลืองทองกรอบดีในขณะที่ด้านในเนี่ยยังดิบๆอยู่นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องของการทอดวันนี้พลใช้น้ำมันรำข้าวคิงสูตรนี้ครับทอดได้เลยครับเพราะว่าเขาทนความร้อนได้สูงเรียกว่าปรุงอาหารได้ทุกรูปแบบได้อย่างสบายใจครับและก็การทอดด้วยน้ำมันรำข้าวคิงทำให้เราสามารถทานเมนูนี้ได้อย่างสบายใจเพราะว่าเขามีไฟโตสเตอรอลครับช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราครับเอาละเดี๋ยวพลจะตั้งน้ำมันนะครับอุ่นไว้เลยสำหรับแซลมอนนะครับเดี๋ยวเราจะลอกหนังออกแล้วก็แบ่งเป็นสองชิ้นนะครับโรยเกลือเล็กน้อยนำไปชุบแป้งแห้งชุบไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังครับหลังจากนั้นเพื่อให้ตัวเกล็ดขนมปังหนานิดหนึ่งนะครับเราจะทำซ้ำจากขั้นตอนที่ชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังแล้วพออุณหภูมิน้ำมันได้ก็พร้อมทอดเลยครับทอดให้ด้านนอกสีสวยนะครับ ทอดเสร็จแล้วเราพักไว้เล็กน้อยครับสูตรนี้เราจะเสิร์ฟกับทาทาซอสแบบง่ายๆนะครับซึ่งปรุงรสให้มีความเป็นญี่ปุ่นเล็กน้อยด้วยวาซาบิครับ เสร็จเรียบร้อยครับเนื้อด้านในก็ยังมีลักษณะเป็นซาชิมิอยู่นะครับเรียกว่าเอาใจคนที่ชอบทานซาชิมิและก็ของทอดไปพร้อมๆกันเลยครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
ไอเดียเริ่มต้นนะครับ เกิดจากที่ว่าผมไปกินขนมครกหน้าต่างๆมาครับ ก็เลยอยากจะลองทำเป็นรูปแบบของว่างที่สามารถกินได้เรื่อยๆนะครับ ไม่เลี่ยนไม่มัน แล้วก็สามารถเก็บได้หลายวันครับ เลยเปลี่ยนจากกะทิมาเป็นน้ำมะพร้าวออกมาเป็นเมนูนี้ครับ ครับสำหรับเมนูนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับเราจะมาเริ่มต้นที่วัตถุดิบหลักของเรานะครับก็คือน้ำมะพร้าวชาวเกาะนะครับนี่จะเป็นแบบบรรจุภัณฑ์สะอาดสะอ้านนะครับมีวันหมดอายุนะครับแล้วก็เก็บรักษาที่อุณหภูมิห้องได้นานเป็นปีนะครับยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะครับน้ำมะพร้าวเนี่ยมีโพแทสเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นกับร่างกายเราด้วยนะครับเอาไปดื่มก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปทำอาหารทำขนมก็ได้เหมือนกันตรงฝาเปิดปิดเนี่ยครับสะดวกมากครับนี่ สำหรับสูตรนี้นะครับเราจะใช้หนึ่งกล่องเล็กหรือว่าสามร้อยสามสิบมิลลิลิตรครับผม เสร็จแล้วนะครับเราจะมาใส่น้ำตาลทรายนะครับต่อไปครับแป้งข้าวโพดครับเสร็จแล้วเราจะคนนะครับให้แป้งข้าวโพดเนี่ยมันละลายเข้ากันดีกับน้ำมะพร้าวนะครับ พร้อมแล้วตั้งไฟเลยนะครับ ในระหว่างที่เราตั้งไฟก็คนตลอดเวลานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งข้าวโพดเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนครับตอนนี้นะครับแป้งสุกแล้วนะครับผมปิดไฟเลยยกออกจากเตานะครับแล้วเราก็ คนให้มันคลายความร้อนสักนิดหนึ่งนะครับจากนั้นครับเราก็จะใส่ข้าวโพดนะครับต้มสุกลงไป ตอนนี้นะครับเราก็จะคนนะครับให้ตัวเมล็ดข้าวโพดนะครับมันกระจายตัวให้ทั่วๆนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะพักให้หายร้อนจัดๆนะครับให้เราพอจับได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปประกอบร่างกันได้เลยครับ วันนี้ผมกำลังคนนะครับเพื่อให้มันคลายความร้อนลงหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะไม่รอให้มันเย็นนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวไส้ทาร์ตเราเนี่ยครับมันจะจับตัวเป็นก้อนนะครับเทส่วนผสมนะครับใส่ถุงบีบทาร์ตนะครับสำเร็จรูปเนี่ยมาวางเรียงเอาไว้นะครับรอเลย จากนั้นครับผมมีมะพร้าวคั่วนะครับนี่เราก็ไปคั่วใหม่ๆนะครับจะได้มีกลิ่นหอมๆครับเวลาที่มันโดนความร้อนเนี่ยน้ำมันหอมระเหยมันออกมานะครับกลิ่นหอมมากๆนะครับ เราจะโรยไปด้านบนเล็กน้อยนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทาร์ตตัวนี้นะครับจะกินร้อนๆกินอุ่นๆหรือว่าเสิร์ฟเย็นก็ได้นะครับเวลาที่เราไปแช่เย็นเนี่ยตัวไส้ทาร์ตก็จะเซ็ตนะครับเป็นเหมือนเจลลี่นะครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
เราจะมาทำของหวานที่มีองค์ประกอบ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกจะเป็นเลมอนโยเกิร์ต เราจะทำเป็นพานาคอตต้าครับ ส่วนต่อมาจะเป็นเยลลี่รสลิ้นจี่ และเราจะเสิร์ฟมาพร้อมกับกราเนต้ารสชาติเลมอนชื่นใจทีเดียวครับ วันนี้กราเนต้าของเราจะมาในรสชาติของเลมอนครับ ง่ายนิดเดียวครับ วันนี้พลใช้ซันควิกน้ำรสเลมอนมิกชนิดเข้มข้นขวดนี้ครับใช้นิดเดียวนะครับ ก็ให้รสชาติเลมอนที่ชัดเจนแล้วครับ ที่สำคัญเขาผลิตจากผลไม้แท้ๆนะครับ เวลาที่เรารับประทานเราก็ได้วิตามินซีนะครับ ตัวนี้นะครับนอกจากที่เราจะคุ้นเคยในการเอามาชงทำเครื่องดื่มแล้วนะครับ เรายังสามารถดัดแปลงมาทำขนมหวานได้มากมายนะครับ ที่สำคัญทนความร้อนได้ไม่แตกตัวด้วยครับ เดี๋ยวเราจะทำกาเนต้าแบบง่ายๆนะครับ ส่วนประกอบมีแค่สองอย่างครับซันควิกขวดนี้แล้วก็น้ำสะอาดครับ นำไปแช่แข็งเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงครับ หลังจาก สาม ชั่วโมงนะครับ ส่วนประกอบเนี่ยเขาจะเซตแข็งขึ้นมาประมาณหนึ่ง แต่ยังไม่แข็งมากนะครับ เรานำออกมาขูดเลยครับผม ใช้ส้อมกดนะครับ ให้น้ำแข็งแตกออกมาเป็นฝอยๆครับ หลังจากนั้นก็นำกลับไปแช่แข็งอีกครั้งนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็พร้อมใช้แล้วครับ หรือว่าเราจะแช่ข้ามคืน แช่นานเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลยครับ ในส่วนต่อไปที่เราจะทำคือพานาคอตต้ามาในรสชาติเลมอนโยเกิร์ตครับ แน่นอนครับ รสชาติของเลมอนซันควิกขวดนี้ครับ ตัวที่จะทำให้พานาคอตต้าเซตตัวก็คือเจลาติน วันนี้เราใช้เจลาตินรูปแบบผงนะครับ ใส่น้ำเย็นไว้เลยครับ นำครีมใส่ลงในหม้อครับ ตามด้วยส่วนประกอบของน้ำตาลทราย น้ำรสเลมอนมิกซ์นะครับ เราใช้จำนวน สาม ช้อนโต๊ะครับ คนเล็กน้อยแล้วนำส่วนผสมไปตั้งไฟครับ พอส่วนผสมเริ่มเดือด ยกออกจากความร้อนทันทีครับ เจลาตินของเราบวมดีแล้วครับ ใส่ลงในส่วนผสมครับ คนให้เจลาตินละลายดีครับ รอให้ส่วนผสมเย็นลงเล็กน้อย วันนี้เราใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตเนื้อหนาครับ เราจะกรองหนึ่งรอบครับ ในการเสิร์ฟวันนี้นะครับ เราจะเสิร์ฟเป็น layer ครับ ชั้นล่างก็จะเป็นพานาคอตต้าตัวนี้นะครับ ชั้นต่อมาเนี่ยหลังจากที่พานาคอตต้าเซตตัวเราจะทำเป็นเยลลี่ลิ้นจี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นกรานิต้าที่เราทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกแก้วทรงไหนก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะครับ แต่แนะนำว่าให้เป็นแก้วใสจะได้โชว์เนื้อสัมผัสแล้วก็สีสันของขนมของเราด้วยครับ แช่เย็นชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับ ก็เซตตัวดีแล้วครับสำหรับตัวเยลลี่นะครับพลเลือกให้มีสีสันที่ตัดกัน แล้วก็มีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพื่อนๆเลือกได้เลยครับ วันนี้พลเลือกเป็นรสลิ้นจี่นะครับ ก็ใช้เป็นสำเร็จรูป น้ำส่วนแรกเราจะตั้งให้เดือดดีนะครับ ยกออกจากความร้อนครับ ใส่วุ้นเจลาตินสำเร็จรูปตามลงไป คนให้ละลายครับ ลดความร้อนขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำเย็นตามลงไปครับ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวพลจะกรองครั้งหนึ่งครับ การกรองก็ช่วยให้ลดฟองนะครับก่อนที่เราจะเอาไปราดบนหน้าพานาคอตต้าของเราครับ เราจะทำให้เขาเย็นลงอีกเล็กน้อยนะครับ โดยการวางบนชามน้ำแข็งครับ ชั้นของเยลลี่พลจะใส่บางๆนะครับ ชั้นนี้นำไปแช่เย็นประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็เซ็ตตัวดีแล้วครับ เราเสิร์ฟกับกรานิต้าด้านบนแบบนี้ครับ อากาศแบบบ้านเรานะครับ จะวันไหนๆนะครับ ก็ทานได้อร่อยทุกวัน ลองทำกันดูนะครับเราจะทำลูกเดือยเปียก ซึ่งสูตรนี้เนี่ยมากับเครื่องหลากหลายมากทีเดียวครับ ลูกเดือยนะครับปรุงอาหารคาวหวานอร่อยนะฮะแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่น่าสนใจก็จะหนึบๆหน่อยนะครับที่สำคัญมีไฟเบอร์สูงครับเวลาที่เรารับประทานเป็นประจำจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีนะครับท้องไม่ผูกครับที่สำคัญเขามีวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตาทำให้การมองเห็นในเวลากลางคืนเนี่ยดีด้วยครับคนชอบลูกเดือยของไร่ทิพย์เพราะว่าเขามีระบุวันผลิตวันหมดอายุอย่างชัดเจนนะครับที่สำคัญอยู่ในหีบห่อที่ปิดมิดชิดสะอาดปลอดภัยในการใช้ครับ สำหรับลูกเดือยนะครับเดี๋ยววันนี้พลจะล้างผ่านน้ำเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่หม้อแรงดันครับถ้าเราใช้หม้อแรงดันนะครับเราใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับแต่ถ้าเราไม่มีหม้อแรงดันให้เพื่อนๆเนี่ยเอาลูกเดือยแช่น้ำก่อนหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ต้มเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ ลูกเดือยเปียกของเราในวันนี้เครื่องค่อนข้างจะหลากหลายรวมมิตรมากทีเดียวครับแปะก๊วยนะครับที่ต้มสุกแล้วเรามีเผือกนึ่งเรามีข้าวโพดนะครับต้มสุกแล้วเช่นเดียวกันเรามีตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนที่หั่นเป็นเส้นๆนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลงมือกันเลยครับนำลูกเดือยนะครับใส่ลงในหม้อครับตามด้วยน้ำมะพร้าวน้ำสะอาดน้ำตาลทรายเกลือใบเตยหอมตั้งไฟครับ ระหว่างนี้นะครับผสมแป้งเท้ายายม่อมกับแป้งมันสำปะหลังครับใส่น้ำสะอาดตามลงไปครับคนให้แป้งละลายดีครับพอเดือดนะครับเราจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน ข้าวโพดแปะก๊วยเผือกนึ่งแล้วก็คอยให้เดือดอีกครั้งครับพอส่วนผสมเดือดอีกครั้งนะครับปิดไฟครับผมเรานำแป้งที่เราพักไว้นะครับ คนอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่ส่วนผสมลงไปครับคนไปด้วยนะครับคนให้กระจายทั่วดีแล้วค่อยเปิดไฟอีกครั้งครับ พอเดือดอีกครั้ง ก็แปลว่าแป้งสุกเป็นอันใช้ได้แล้วครับปิดไฟครับสำหรับเมนูนี้นะครับเราต้องมีกะทิราดหน้าซึ่งได้แก่หัวกะทิเกลือแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับเราจะนำทุกอย่างใส่หม้อใบเล็กๆตั้งไฟคนให้เข้ากันพอเขาเดือดก็ใช้ได้แล้วครับตอนนี้เราเสิร์ฟกันเลยครับ ราดหัวกะทิลงไปเล็กน้อยนะครับง่ายๆแค่นี้ก็พร้อมอร่อยแถมได้สุขภาพดีๆด้วยครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
ขอเอาใจคนที่ชอบรสชาติเข้มข้นของมัทฉะนะครับเราจะมาทำเค้กสปันที่มีรสชาติของมัทฉะเนื้อเบาๆนุ่มๆนะครับมากับหน้าที่มีลักษณะไหลเยิ้มเหมือนลาวาเลยครับ สูตรนี้นะครับก็จะมีตัวเค้กกับตัวหน้าซึ่งเราจะเริ่มทำเค้กก่อนครับเตาอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไฟล่างไฟบนนะครับเราใช้พิมพ์เค้กขนาดสิบแปดเซนเดี๋ยวเราก็จะมาลองกระดาษไขนะครับทั้งด้านล่างและก็ด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำตัวเค้กก่อนครับในการทำตัวเค้กนะครับแป้งเค้กสำคัญที่สุดครับเราต้องใช้แป้งที่มีโปรตีนต่ำมีความละเอียดนะครับจะทำให้ได้เค้กที่นุ่มเบาไม่เป็นไตครับแล้ววันนี้พลก็ใช้แป้งเค้กตราระฆังตัวนี้ครับสองสีม่วงครับสำหรับแป้งเค้กตราระฆังนะครับต้องบอกว่าเป็นแป้งเค้กคุณภาพสูงเทียบเท่ากับแป้งนอกเลยทีเดียวครับผลิตจากเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีเกรดพรีเมียมนะครับด้วยขบวนการผลิตที่พิเศษจึงทำให้ แป้งเค้กตัวนี้มีคุณภาพที่สูงและก็ดีกว่าแป้งเค้กทั่วไปในท้องตลาดนะครับ เนื้อแป้งเบาละเอียดโปรตีนต่ำ อบเค้กออกมาจะได้เค้กที่นุ่มฉ่ำไม่แห้งนะครับ เวลาที่เราไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ยังคงความชุ่มฉ่ำไม่แห้งครับ ซึ่งในการทำเค้กนะครับ เราไม่ควรใช้แป้งโปรตีนสูงครับ จะทำให้เราได้เนื้อแป้งเนื้อเค้กที่แห้งและก็เป็นไตครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำแป้งเค้กตัวนี้นะครับ ผสมรวมกับผงมัทฉะและล่อนหนึ่งครั้งครับ สูตรนี้เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม หรือเทียบเท่ากับไข่ไก่ฟองใหญ่ สาม ฟองครับ ตีไข่ไก่ให้แตกดีก่อนนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปทั้งหมด คนต่อครับ นำส่วนผสมมาตั้งบนหม้อน้ำร้อนนะครับ ตีส่วนผสมให้ได้อุณหภูมิ สี่สิบหก องศา เมื่อส่วนผสมนะครับได้ สี่สิบหก องศาแล้วเราถ่ายมาใส่โถตีครับ ตีด้วยความเร็วกลางครับ ในชามผสมอีกใบนะครับ ใส่เนย นม และคอร์นไซรัป นำส่วนผสมไปตั้งบนหม้อน้ำร้อนครับ ตั้งให้ส่วนผสมละลายดีนะครับ นำออกจากความร้อนครับ เราจะต้องตีจนส่วนผสมเนี่ยมีลักษณะที่ขาวฟู แล้วก็ไปถึงระดับที่เราเรียกว่า ribbon stage นะครับนั่นคือเวลาที่เราคนนะครับส่วนผสมยกขึ้นนะครับ เราสามารถวาดเป็นเส้นๆได้นะครับ เราจะเห็นว่าส่วนประกอบทิ้งรอยแล้วก็จมลงอย่างช้าๆครับ ใส่แป้งเค้กนะครับและผงมัทฉะที่เราร่อนไว้ลงไปครับตะล่อมอย่างรวดเร็วครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้ใส่ส่วนประกอบของนมเนยน้ำตาลและคอร์นไซรัปครับ คนเบาๆให้เข้ากันดีครับ ในระหว่างเค้กของเราอยู่ในเตาอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำหน้าชาเขียวกันครับ วิธีการทำไม่ยากครับ สูตรนี้เราใช้เจลาตินสามแผ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ในน้ำเย็นจัดให้นุ่มดีครับ ใส่ผงมัทฉะ เกลือ แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย คนให้เข้ากันก่อนครับ ใส่คอร์นไซรัป ใส่นมและครีมครับ นำส่วนผสมไปตั้งไฟ คนส่วนผสมให้สุกและข้นดีครับ ส่วนประกอบของเราสุกและข้นดีแล้วนะครับ ยกออกจากความร้อนครับ ใส่ไวท์ช็อกโกแลตลงไปครับ เอาแผ่นเจลาตินที่นุ่มแล้วขึ้นจากน้ำครับ ใส่ตามลงไปครับ ความร้อนจะทำให้เจลาตินละลายครับ เมื่อเจลาตินละลายดีแล้วนะครับ ใส่เนยที่หั่นเป็นก้อนเล็กๆลงไปครับ คนให้เนยละลายเข้ากันดีครับ ตัวหน้าชาเขียวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เวลาที่เราไป glaze ปาดเค้กนะครับ เราจะปาดเป็นสอง layer นะครับ layer แรกเราก็จะใช้แบบนี้เลย ส่วน layer ที่สองนะครับ เราจะเหลือไว้เล็กน้อย นำไปตะล่อมกับวิปครีม แล้วค่อยราดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เค้กพล ยี่สิบสอง นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำออกมานะครับ แล้วก็พักให้เย็นลงครับ เค้กของเราเย็นลงดีแล้วนะครับ พร้อมแต่งหน้าแล้วครับ แบ่งตัวส่วนผสมชาเขียวนะครับ ออกมา หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมครับ ราดลงบนตัวเค้กครับ ปาดให้ทั่วตัวเค้กครับ นำส่วนประกอบนะครับที่เหลือใส่ลงในชามผสมครับ ตีวิปครีมให้ตั้งยอดดีครับ ตะล่อมกับครีมส่วนที่เหลือครับ ราดลงบนหน้าเค้กครับ ก่อนที่เราจะตัดตัวเค้กนะครับเดี๋ยวเราจะโรยด้วยผงมัทฉะอีกครั้งหนึ่งแต่พลแนะนำนำไปแช่เย็นก่อนสัก ยี่สิบ นาทีครับ โรยผงชาเขียวให้ทั่วก่อนตัดนะครับเค้กสูตรนี้นะครับตอนที่พลทดลองเนี่ยพลใช้แป้งระฆังตัวนี้นะครับแป้งเค้กถุงสีม่วงออกมาได้ผลที่ดีทีเดียวครับยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับก็เป็นเค้กที่เอาใจคนชอบความเข้มข้นของชาเขียวลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ